พาคุณผู้ชมแล้วก็คุณแบงค์
ครับ
ไปเที่ยวกันหน่อย ไปดูความสวยงามของทุ่งดอกกระเจียวนะคะเขาบอกว่าตอนนี้กำลังบานสะพรั่งเลย ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองจังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศฟินสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ไปชมภาพพร้อมกันค่ะ นี่คุณแบงค์เป็นไงล่ะคะ
โอ
หม้อกมาชัดเจนป้ายเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตอ่านนะคะ เป็นภาษาท้องถิ่นฮอดแล้วเด้อแอสไซผาหำหดอ่าเป็นชื่อภาษาท้องถิ่นนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ เห็นภาพบรรยากาศหมอกยามเช้าก็อยากจะสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดค่ะ ดิฉันและคุณแบงก์ก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวนะ
ครับ
ฝากคุณผู้ชมไปเที่ยวกันด้วย ทุกคุณผู้ชมท่านไหนที่เคยไปแล้วก็คอมเมนต์มาในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้ใน Facebook เรามีการไลฟ์กันด้วยนะคะ ทาง MONO News ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดไปที่นี่มีไฮไลท์สำคัญนะที่ต้องไปก็คือที่ทุ่งบัวสวรรค์เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทองตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมิค่ะโดยห่างจากจุดพักลานกลางเต็นท์ประมาณสองกิโลเมตรเห็นไหมคะเช้าเช้าตื่นมาเห็นหมอกจิบกาแฟแบบนี้นะคะค่ะที่อำเภอหนองบัวระเวนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีจุดแลนด์มาร์คอยู่หลายที่เลยมีทั้งทุ่งดอกกระเจียวในลานทุ่งบัวสวรรค์ลานที่หนึ่งบานเกือบเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีก้านดอกขึ้นหนาแน่นชูช่อสีชมพูบานเย็นเต็มทุ่งเลยสลับกับป่าเต็งรังหญ้าแพกแล้วก็ทิวทัศน์ขุนเขาเป็น background ด้วยที่สวยงามแน่นอนว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่นี่พกกล้องมาด้วยก็ต้องถ่ายกันค่ะถ่ายภาพเซลฟี่ใครที่มากับคนรักอ่ะก็ถ่ายกับคนรักนะคะใครที่มาคนเดียวก็ถ่ายคนเดียวไปก่อนนะคะไม่ต้องอิจฉาใครค่ะคุณผู้ชมทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเจอกับคุณลุงท่านหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณลุงอดุลเป็นข้าราชการเกษียณเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีมาพร้อมกับครอบครัวคุณลุงบอกว่าเคยมาที่นี่ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วกลับมาครั้งนี้ประทับใจยิ่งกว่าเดิมนะคะทำให้หายคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วมาครั้งนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยคุณลุงบอกว่าอยากจะเชิญชวนคนไทยที่ช่วงนี้บรรยากาศกำลังดีๆนะมาเที่ยวกันโดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมวันหยุดหลายวัน
ครับ ครับ
มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะคุณผู้ชมที่ทุ่งดอกกระเจียวค่ะ
เออไปสูดอากาศดีๆ วิวสวยๆ แบบนี้ ถ้าเกิดมีกาแฟสักถ้วยตอนเช้านะ โอ้โห
ฟินนะ
perfect นะครับ
ค่ะ